เล่นกับหมา หมาหล่อหล่อหมาหล่อหล่อ ไหนดูได้ดิ ไอตัวนี้ ตัวนี้ตัวเมีย ทำอะไรจอยจอย โอ้โห โอ้ เอา เอ๊ะ มิกเจอร์โอ้โห เจ้า มิกเจอร์ แกหล่อนะนี่ ดูหน้าสิ โอ้ ขอมือ โอ้โห โอ้โห <laughs> อย่ามาเลียหน้า ไม่มีใครกล้าผ่านบ้านนี้นะเนี่ย บางแก้วสองตัว ดุดุ ดุด้วยดุด้วย ดุด้วยตึงต้องเนี่ย ตัวนี้ชื่อมิกเซอร์ ชอบไล่ชาวบ้าน มิกเซอร์ ชอบไล่ชาวบ้าน อย่าไล่เขารู้หรือเปล่า รู้ไหม ดูตาเขานะ